Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพ โดย Teeravadee Yingmee และณัฏฐ์นารีสุขดี ติดตามรับฟังได้ที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Healthy Club ขับของคนรักสุขภาพค่ะ รายการสุขภาพที่อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะ ทาง FM 89.5 วิทยุราชมงคลนะคะ ช่วงเวลา 4:30 น.ถึง 5 น.นะคะ ทาง FM 89.5 เนี่ยแน่นอนเจอกับเราสองคนดำเนินรายการค่ะ ดิฉัน Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
มาส่งท้ายเดือนพฤษภาคมกันด้วย อากาศที่มันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะพี่แมวคือกลางวันบางทีมันก็ร้อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางวันตื่นมาเช้าฝน
ฝนตก
ตก
บ่ายๆแดดออก
อ๋อแล้วก็ตอนกลางคืนก็มีตกอีกสำหรับคนที่
อืม
สุขภาพไม่แข็งแรงหรือว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้เขาเรียกช่วงนี้เต็มๆว่าช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจริงๆ
ค่ะ อืม วันหนึ่งมีประมาณ
เพราะ
3-4 ฤดู
แล้วพอฝนตกมันจะหนาวนะพี่แมว
ค่ะ ใช่ๆแล้วมีความชื้นด้วยนะบางทีก็ถ้าเกิดโดนฝนมาไม่ว่าจะหลังจากเลิกงานหรือว่าที่ใดก็แล้วแต่กลับมาถึงบ้านต้องรีบอาบน้ำสระผมนะคะ
<laughs> เออ อืม
เพราะว่านอกจากจะมีความแพ้อากาศในที่น้องทีบอกแล้วนะคะคุณผู้ฟัง PM 2.5 เขาก็ยังอยู่กับเราอยู่นะคะคุณผู้ฟัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิด
ไอสิ่งที่ฝนมันตกมาเนี่ย
เขาก็ไปชะล้างเอา PM 2.5 มาหาร่างกายเราด้วยนะคะ
มันเป็นเชื้อโรคอย่างหนึ่งประกอบกับช่วงนี้ก็คือสำหรับคนที่ซักผ้าซักผ่อนพี่แมว
ค่ะ
หน้าฝนเนาะมันจะ เหม็นอับ
จะ
<laughs> มันไม่แห้งอะค่ะตากแล้วตากอีกค่ะพี่แมว
พี่จะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะพี่ซักผ้าก็เสื้อผ้าปกตินี่แหละค่ะพี่ตากอยู่ประมาณ3วัน
อืม ค่ะ แล้วมันเหม็นละจากที่มันไม่เหม็นนะพี่แมว
คือบางที
เหม็นอับ
มันเหม็นอับใช่คือจะบอกว่าคือตอนเช้ามีแดดนะ
ค่ะ
อ่ะก็เอาออกไปตาก
ออกมาตาก
ใช่ค่ะพอสักช่วงประมาณช่วงบ่ายๆบางทีฝนตกอ่ะก็นำพาเขากลับเข้ามาแต่ว่าช่วงที่ฝนจะตกอึมครึมอึมครึมเนี่ยบางทีเนี่ย เขาความชื้นในอากาศอ่ะเขาก็จะเข้าไปอยู่ในเสื้อผ้าใหม่เพราะฉะนั้นเวลาจะเก็บมันก็เก็บไม่ได้เพราะมันเริ่มชื้นแล้วล่ะก็ต้องอ่ะรอก่อนนะเดี๋ยวแดดออกเอาพาไปตากแดดใหม่พอพาไปตากแดดใหม่ในวันรุ่งขึ้นอ่ะสักพักน้องฝนก็เริ่มมาอีกแล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ฟัง
อืม อืม มันเป็นปัญหาของคนที่ต้องไปทำงานไงพี่แมวหมายถึงว่าเราตากไว้ใช่ไหมแล้วไม่มีคนอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นปัญหาแหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นก็เลยที่เรามานำมาคุยกันกับน้องทีกับคุณผู้ฟังนี่ก็คือจะบอกว่าเพราะเรื่องของเสื้อผ้าในเวลาหน้าฝนเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญบางทีก็อาจจะต้อง ซักทุกวันหรือไม่ก็อย่าให้มีเสื้อผ้าเยอะทยอยซักเพื่อ่ว่าเขาจะได้มีพื้นที่ที่ทำให้เขาเนี่ยแห้งได้ง่าย
ใช มันเป็นปัญหายังไงรู้ไหมคะอย่างตัวทีเนี่ยทีรู้สึกแล้วว่ามันเหม็นอับ
เหม็นอาบใช่ค่ะ
คือมันเป็นเสื้อผ้าชุดทำงานนะคะคุณว่าแล้วมันทำให้คุณภาพชีวิตเรา มันไม่สดใสอ่ะพี่แมว <laughs> มันเหม็นอับมัน
คือบางทีอะเรามีความรู้สึกว่าเสื้อผ้ามัน <tsk> คือ
เขาเรียกอะไรนะคะมันไม่ พอเรามันแห้งสนิทมันจะ
ของพี่จะเรียกว่ามันหอมแดด
อ๋อใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าตากแดด
มันแกร่งผ้ามันจะแกร่งเวลาใส่
มันใช่ๆๆคือถ้าเกิดยิ่งถ้าเกิดผ้าอับๆหรือชื้นๆแล้วเอาไปรีดนะคุณผู้ฟังแล้วเอามาใส่นะโอ้โฮคุณผู้ฟังมีความรู้สึกว่าฉันใส่เสื้อผ้าไม่สบายเลยอะแล้วบางทีวันนั้นหมดความ
อ๋อ อืม ใช่ เรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดในความรู้สึกนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัญหาสุขมันเป็นปัญหาสุขภาพมันเป็นปัญหาทางสุขภาพจิต
มั่นใจเลยนะ
ที่ต้องเก็บเก็บ่ตากตากเก็บเก็บตากตากซักแล้วซักอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
ใชๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะ บางคนก็ใช้เข้าเครื่องอบ
อืม
แต่ว่าของพี่นี่ใช้วิธีแบบอาจจะแบ่งซักก็คือถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อผ้าบางแห้งง่ายๆเนี่ยเอาไปซักรวมกันเวลาเก็บจะได้เก็บง่ายๆเพราะว่าบางทีถ้าเกิดซักผ้าบางผ้าเสื้อยืดผ้าเสื้อสูทแล้วบางทีมาซักรวมกันแล้วบางทีมันเก็บไม่พร้อมกันไง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะไม่ทราบคุณผู้ฟังมีปัญหาเหมือนเราสองคนหรือเปล่านะคะ
<laughs> ก็ทำใจค่ะฤดูฝน
หน้าฝนแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับช่วงแรกค่ะเรามีข่าวสารสุขภาพและกิจกรรมสุขภาพมาฝากคุณผู้ฟังดิฉันมีข่าวสารสุขภาพในเรื่องของ อาการนอนไม่พอ มันทำให้ภูมิต้านทานต่ำแล้วมันก่อให้เกิดปัญหาก็คือเกิดอุบัติเหตุ
อืม ค่ะ
คือเข้าใจละค่ะเวลาที่เรานอนไม่พอนอนไม่หลับเนี่ยสมองของเราบางทีมันก็ วืบอ่ะเขาเรียกอะไรวูบวืด
วูบ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับการขับรถเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะคือในเรื่องนี้ค่ะอธิบดีกรมอนามัยนะคะเขาออกมาบอกว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการนอนหลับเนี่ยเขามีงาน วันนอนหลับโลกของประเทศไทยปี 2565 เนี่ย เขามีนะคะรณรงค์เขาบอกว่านอนดีมีวินัยสร้างโรคสดใสจิตใจแข็งแรงพี่แมว
โอ้เมื่อไหร่คะ
เพื่อกระตุ้นเขาไม่ได้บอกว่าช่วงไหนแต่มันมีวัน
ค่ะ
มันมีวันที่เขากำหนดให้เลยว่า ร่วมกับจัดงานวันนอนหลับโลกประจำปี 2565 นะคะก็คือกระตุ้นอยากให้คนทั่วไปเนี่ยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่ามันมีส่งผลต่อสุขภาพการเจริญเติบโตของร่างกายและสมองสำหรับเด็ก ผู้ใหญ่เนี่ยมันทำให้ระบบภูมิคุ้มกันที่มันอาจจะบกพร่องได้มันมีปัญหานะคะคือการนอนที่ไม่เพียงพอเนี่ยหรือว่าโรคของการนอนเป็นปัจจัยทำให้เกิดภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ
ค่ะ
เพิ่มโอกาสเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเพราะฉะนั้นก็อยากให้นอนให้เพียงพอค่ะโดยเด็กก่อนวัยเรียนอายุ 1-2 ปีเนี่ยเฉลี่ยวันละ 12 ชั่วโมงเด็กอนุบาล
อืม
3-5 ปี 11 ชั่วโมงค่ะประถม
ค่ะ
6-13 ปีวันละ 10 ชั่วโมงวัยรุ่น 14-17 วันละ 9 ชั่วโมงผู้ใหญ่ 18-59 และผู้สูงอายุขึ้นไป 7-8 ชั่วโมงค่ะอันนี้ถึงจะเพียงพอนะคะ เขาบอกเลยค่ะว่าถ้าจะหลับให้ดีนอนให้หลับมี10วิธีก็คือวิธีที่1เข้านอนตื่นนอนให้ตรงเวลาเป็นประจำทุกวัน วิธีที่2รับแสงแดดให้เพียงพอ ตอนเช้าอย่างน้อย 30 นาที 3 ไม่นอนในเวลากลางวัน แล้วก็ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องนอนไม่เกิน 30 นาที
ค่ะ
4 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ควรออกกำลังกายก่อนนอน 2 ชั่วโมง 5 หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่ผสมคาเฟอีน และอาหารมื้อดึกอย่างน้อย 4 ชั่วโมงก่อนนอน 6 งดดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่อย่างน้อย 4 ชั่วโมงก่อนนอน 7 นอนเตียงนอนที่สบายอากาศถ่ายเท ไม่มีแสงเล็ดลอดแล้วก็ไม่มีแสงรบกวน 8 ผ่อนคลายเพื่อลดความวิตกกังวลต้องนั่งสมาธิ หรือว่าดูรายการอะไรที่ตัวเองชอบมีความสุขนะคะ 9 ใช้ห้องนอนเพื่อนอนเท่านั้น ไม่เล่นโทรศัพท์ ไม่กินอาหารบนเตียง ไม่ดูทีวี 10 ข้อสุดท้ายหากนอนไม่หลับภายใน 30 นาที ให้ลุกไปทำกิจกรรมอื่นๆ แล้วกลับมานอนอีกครั้ง บางคนก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละพี่แมว
ถึงแม้จะนอนไม่หลับ
หาวจนน้ำตาไหล
ก็ไม่หลับ
เกิน 30 นาทีก็นอนไปอย่างนั้น 3 ชั่วโมง ควรจะลุกไปหากิจกรรม อะไรมาทำ เพราะว่ามันมีผลค่ะ อย่างที่บอกว่าอธิบดีกรมอนามัยเขาบอกว่า พอนอนน้อยเนี่ยขับรถไปท้องถนน
ค่ะ
มันก่อให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้
อุบัติเหตุ ค่ะ ก็นอกจากจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองบางทีก็เพื่อนร่วมทางเราด้วยนะคะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็พักผ่อนให้เพียงพอถ้าเกิดไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งขับแล้วกันนะคะแล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดีด้วยอย่างเช่นช่วงนี้ยิ่งฝนตกอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่แล้วก็เมื่อเดือนพฤษเมื่อสักช่วงกลางเดือนวันหยุดหลายวันอยู่นะคะคุณผู้ฟังก็อาจจะได้ไปชาร์จแบตกันมาบ้างแล้วแล้วก็
ค่ะ
เดือนนี้ก็มีเนาะเดือนหน้าก็มีวันหยุดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นจะเดินทางใกล้ๆที่ไหนนอกจากสุขภาพคนและสุขภาพรถด้วยค่ะเอาละค่ะมาถึงของดิฉันบ้างนะคะทาง
ค่ะ
อาจารย์ภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะคะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้ประเทศไทยเริ่มจะเข้า สู่ช่วงสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ภายในครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมาสังเกตอาการดูนะคะว่าเขาผู้สูงอายุนี่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการขี้ใจน้อยเบื่อหน่ายอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องสังเกตอาการด้วยทีนี้ผู้สูงอายุกลุ่มไหนที่จะเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าบ้างคุณผู้ฟังคุณหมอเขาก็ให้ข้อสังเกตเอาไว้ค่ะก็คืออยู่ห่างจากครอบครัวนะคะก็คืออาจจะเป็นโรคซึมเศร้าที่มีโรคแล้วก็ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคสมองนะคะโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะแล้วก็โรคพาร์กินสันนะคะเพราะว่าโรคเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าได้นะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะอย่างเช่นพวกที่เพิ่งจะเกษียณอายุราชการหรือว่าเกษียณงานนี่แหละค่ะ
ค่ะ ยังไม่ชินนะคะ
ใช่ค่ะยังปรับตัวไม่ได้ใช่ค่ะแล้วก็มีความสูญเสียในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีอายุมากกว่า85ปีขึ้นไปก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังทีนี้อาการที่เราจะสังเกตได้ในโรคซึมเศร้าของผู้สูงอายุนะคะก็คืออย่างเช่นที่บอกก็คือว่าก็จะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นบางทีขี้น้อยใจหงุดหงิดง่ายมีความวิตกกังวลสูงมากขึ้นนะคะมีอาการทางร่างกายค่ะอย่างเช่นอาหารไม่ย่อยปวดท้องนอนไม่หลับบางทีก็อาจจะพูดอยู่คนเดียวก็มีนะคะคุณผู้ฟัง
ปรับตัวไม่ได้ ค่ะ
แล้วก็ อาจจะมีอีกหนึ่งพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือจากคนที่เคยพูดคุยปกติสนุกสนานร่าเริงก็อาจจะมีอาการนิ่งเฉยมากขึ้นไม่ค่อยพูดถามคำตอบคำแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้เนี่ยติดต่อกันประมาณ2สัปดาห์ก็คือเป็นอาการแบบนี้อยู่แล้วล่ะ2 สัปดาห์โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้มีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของระบบทางเดินหายใจระบบร่างกายก็คือมีอาการปวดท้องนอนไม่หลับอาหารไม่ย่อยถ้าเกิดมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยต้องรีบไปพบคุณหมอนะคะเพราะว่าสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุได้ทีนี้การรักษาโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะมีการทานยาต้านโรคซึมเศร้านะคะโดย ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็ควรที่จะแจ้งแพทย์ด้วยนะคะถ้าเกิดพาไปหาคุณหมอเนี่ยเนื่องจากว่าการทานยารักษาโรคประจำตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะทำปฏิกิริยาต่อต้านกับยาต้านเศร้าได้ซึ่งการรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยในกลุ่มผู้สูงอายุค่อนข้างใช้เวลานานในการที่จะออกฤทธิ์นะคะยาน่ะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะใช้ระยะเวลามากกว่า1เดือนถ้าเกิดว่าใครที่มีผู้สูงอายุที่สุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าถ้าเกิดพาไปหาคุณหมอนี่ง่ายๆเลยค่ะก็ต้องบอกคุณหมอด้วยว่า ผู้สูงอายุท่านนั้นนะ มีโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือเปล่ามียาอะไรที่ต้องทานอยู่เป็นประจำหรือเปล่าต้องแจ้งคุณหมอด้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนความคิดค่ะก็คืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนพฤติกรรมเพิ่มกิจกรรมเพิ่มความผ่อนคลายมากขึ้นนะคะโดยอาจจะใช้จิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเนี่ยแหละค่ะมาช่วยบรรเทาอาการหรือว่าแล้วก็ อาจจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ย เปิดโอกาสให้พบปะผู้คนมากขึ้นหรือว่าอาจจะได้พูดคุยกับ ผู้คนในวัยเดียวกันมากขึ้นนะคะก็จะทำให้ปรับเปลี่ยนความคิดแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะคะทีนี้ยารักษาโรคประจำตัวของผู้สูงอายุเนี่ยนะคะถ้าเกิดอย่างที่บอกก็คือถ้ามีโรคประจำตัวแล้วเนี่ยแล้วยังควบคุมได้ไม่ดีอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องของการรักษาอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะอย่างเช่นอาจจะต้องใช้ยารักษาโรคซึมเศร้าที่อาจจะมีฤทธิ์ยามากขึ้นนะคะเพื่อว่าจะได้ควบคุมอารมณ์ทางสมองของผู้ป่วยด้วยนะคะทีนี้โรคซึมเศร้าเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นคุณหมอบอกว่าต้องอาศัยความใส่ใจของบุคคลในครอบครัวด้วยนะคะต้องหมั่นสังเกตอาการตระหนักถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในแต่ละวันถือว่าเป็นด่านแรกของการนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วก็การรักษาอย่างรวดเร็วต่อไปค่ะบางทีเนี่ยอย่างเช่นที่บอกว่าอาจจะเกิดจากมากมายหลากหลายสาเหตุนะคะทั้งบางคนอาจจะอยู่ห่างจากครอบครัวนี่แหละค่ะน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองถูกทอดทิ้งนะคะไม่มีใครสนใจไม่มีใครรักก็อาจจะทำให้คิดมากแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็อาจจะแบบฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันเหลือตัวคนเดียวในโลกอะไรแบบนี้นะคะก็ทำให้เกิดอาการคิดน้อยใจหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้อง บุตรหลานลูกหลานนี่แหละค่ะก็ต้องเพิ่มความใส่ใจหรือไม่ก็ต้องมีการพบปะให้พาไปพบผู้คนมีการพูดคุยเจรจากันบ้างนะคะหรือไม่ก็บางทีเนี่ยบางคนที่มีการสูญเสียในครอบครัวก็อาจจะยังทำใจไม่ได้ก็ต้องมีคนที่อยู่เป็นเพื่อนในช่วงระยะแรกๆเนี่ยเพื่อดูแล้วก็สังเกตอาการแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นคือทุกคนในครอบครัวนี่แหละค่ะก็ต้อง
ค่ะ อืม
หมั่นสังเกตอาการผู้สูงอายุในครอบครัวว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ย่อย หลับยาก ถ้าเกิดว่าได้ยินคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคุณป้าคุณน้าคุณอาบ่นเนี่ยก็ต้องเริ่มสังเกตอาการแล้วนะคะ หรือว่าบางคนที่เคยมีอาการพูดเก่งชวนคุยสนุกสนานร่าเริงกลายเป็นว่า นิ่งและไม่ค่อยพูดและก็ต้องสังเกตอาการด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะในช่วงเบรกแรกเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเรากลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
สักครู่ค่ะ
ช่วง Health Trip สนับสนุนโดยคณะการแพทย์บูรณาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งผลิตบุคลากรวิชาชีพด้านการดูแลสุขภาพ โดยบูรณาการองค์ความรู้คู่สุขภาพ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการ HEALTHYCLUB ขับของคนรักสุขภาพค่ะช่วงนี้เป็นช่วงของ Health Trip ค่ะทริปของดิฉันวันนี้ที่มีมาฝากคุณผู้ฟังเนี่ยเอาใจคนที่ผมขาด
หืม
คืออยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราต้องดูแลตัวเองอย่างไรล่ะในวันที่ผมของเราเริ่มขาดแล้วนะคะ คือ บางคนเนี่ยถ้าผมขาดบ่อยๆเนี่ย มันเป็นปัญหาทางจิตใจอะค่ะมันเป็นวิตกจริต
ค่ะ
รวมถึงคนที่เป็นโรคผมร่วงด้วยนะคะบางคนก็ร่วงกระจายเป็นหย่อมๆนะคะหรือว่าโรคผมร่วงเป็นหย่อมที่เราเคยได้ยินกันเป็นอีกหนึ่งโรคเรื้อรังค่ะนอกจากทำให้เกิดความไม่สมบูรณ์ทางร่างกายแล้วจิตใจเนี่ยแหละค่ะที่มันทำให้รู้สึกว่าย่ำแย่ไปด้วยนะคะคือจากสถิติค่ะ คือสามารถ มีโอกาสตรวจพบผู้ป่วยได้1ต่อพันคนส่วนใหญ่ ที่จะเป็นโรคของผมร่วงเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะคะ
ค่ะ
การวินิจฉัยโรคเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอาการแสดงทางคลินิกคือมีลักษณะของผมร่วงเป็นหย่อม ลักษณะเป็นการร่วงแบบไม่มีแผลเป็น อาจจะมีหย่อมเดียวหรือว่าร่วงหลายๆหย่อม ในกรณีบางกรณีเนี่ยอาจจะเป็นต้องได้รับการตรวจชิ้นเนื้อเพื่อไปตรวจทางพยาธิวิทยา
อืม ค่ะ
เพื่อยืนยันการวินิจฉัยด้วยนะคะ คือแม้ว่าโรคผมร่วงเป็นหย่อมนี้ไม่ใช่โรคติดต่อกับคุณผู้ฟังแล้วก็ยังไม่มีบันทึกถึงวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดโรคแต่สามารถรักษาได้แล้วก็ให้อาการมันบรรเทาลงการรักษาหากพบว่าคนไข้มีอาการไม่รุนแรงก็คือใช้ยาทาค่ะเป็นยากลุ่มหรือว่ายาฉีดกลุ่มสเตียรอยด์แต่หากเป็นมากอาจพิจารณาให้ใช้ยากดภูมิคุ้มกันแบบอื่นๆร่วมด้วย ซึ่งคุณผู้ฟังสังเกตตัวเองนะคะว่าเป็นโรคนี้ไหม รักษาได้หายขาดค่ะแต่ที่น่าเสียดายก็คือบางท่านอาจจะเกิดอาการเป็นเรื้อรังแล้วก็ไม่รักษา ก็เลยทำให้ไม่สามารถหายขาดได้ คือคราวนี้ ถ้าสงสัยหรือมีอาการใกล้เคียงกับที่ดิฉันบอกมาเนี่ยต้องพบแพทย์เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง คือโรคนี้มันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะแต่ส่งผลทางด้านความงามและจิตใจของผู้ป่วย คือเขาเนี่ยถ้าเป็นมากทั้งศีรษะเนี่ย บางคนเขาต้องใส่วิกผมเลยนะคะเพื่อปิดบังโรคที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
การไอ้ก้าวผ่านอย่างเช่นถ้าเป็นผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ย คือการเจ็บป่วยเนี่ย มันก้าวผ่านได้ยากนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่ามันต้องก้าวผ่านอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากคนที่ คือบางคนเขามองอะพี่แมว
ค่ะ
ก็คือเราใช้ชีวิตปกติผมร่วงเป็นหย่อมๆเงี้ย ที่คุยกับพี่แมวอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่แมวจะมองหน้าทีหรือมองผมที่มันกระจุกผมที่มันหายไป
อ๋อที่มันเป็นกระจุกอาค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้าใจของคนรอบข้างหรือว่าเรียนรู้ที่จะปรับชีวิตอยู่กับคนรอบข้างเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะคุณผู้ฟังก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราผมร่วงเป็นหย่อมๆเนี่ยเราทำยังไงดีถ้าเราสังเกตอาการแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้แคร์สายตาชาวบ้านอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตให้มันปกติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะไปรักษาไปพบแพทย์ก็สามารถทำได้แต่บางคนเขาก็ใส่วิกพี่แมว
ถ้าเกิดพี่คิดว่าถ้าเกิดร่วงขนาดใส่วิกนี่ต้องพบคุณหมอแล้วนะ
มันหลายหย่อมไงพี่แมว
ก็นั่นน่ะสิคะคือบางทีมันอาจจะเกิดเชื้อราบนหนังศีรษะก็ได้หรือว่าอาจจะแพ้แชมพูสระผมห่รืออาจจะเกิดโรคอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าร่วงขนาดนั้นพี่ว่าหาคุณหมอเถอะ
อ๋อ ใช อืม ก็ถึงได้บอกว่าเราอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นโรคนี้
เป็นโรคค่ะ
เพราะฉะนั้นมาอัปเดตว่า มันมีนะไอ้โรคเนี้ย
ค่ะ
ต้องสังเกตอาการค่ะ
ค่ะบางคนก็ ไม่รู้ล่ะไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะแชมพูหรือเปล่าก็เปลี่ยนแชมพูไปเรื่อยแต่ว่าก็ยังไม่หายร่วงสักทีเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งอาการที่ต้องสังเกตว่าผมร่วงแบบนี้อาจจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่านะคะเอาละค่ะของดิฉันก็มีวิธีสังเกตเหมือนกันค่ะใครที่เป็นสายคาเฟ่นะคะสายกาแฟละค่ะ
อืม ค่ะ ดิฉันนี่แหละค่ะสายคาเฟ่กาแฟ
นี่แหละค่ะเราสองคนนี่แหละค่ะสายคาเฟ่นะคะแต่เขาก็มีคุณหมอบอกว่ามีสัญญาณอันตรายที่บอกว่าคุณจะต้องลดกาแฟอย่างด่วนๆค่ะคุณผู้ฟังใครที่เป็นสายกาแฟนะสายคาเฟ่นะ
อืม
ก็ต้องเริ่มสังเกตตัวเองแล้วแหละว่าอาจจะ เสพกาแฟมากเกินไปหรือเปล่านะคะทีนี้กาแฟอย่างที่ทราบกันดีอยู่นะคะช่วงนี้นี่ก็คือเป็นเครื่องดื่มฮิตฮอตเลยนะคะของวัยหนุ่มวัยสาวหรือวัยทำงานนี่แหละค่ะรวมถึงผู้สูงอายุบางคนก็ชื่นชอบกาแฟเหมือนกันนะคะด้วยรสชาติด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ฤทธิ์ของคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟนี่แหละค่ะก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าผลดีก็ได้นะคะแล้วทีนี้ก็ต้องมาสังเกตกันดูด้วยค่ะคุณผู้ฟังว่าถ้าเกิดเราดื่มกาแฟแล้วเนี่ยมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นมีอะไรบ้างที่อาจจะเป็นสาเหตุบ่งบอกให้เราเนี่ยจะต้องลดการดื่มกาแฟอย่างด่วนจีเลยค่ะคุณผู้ฟังอย่างแรกก็คือจะไม่เคยปวดศีรษะก็มาปวดศีรษะ นอนไม่หลับบางคนก็บอกว่า ดื่มกาแฟมันก็นอนไม่หลับเป็นเรื่องปกติไหมแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ย
ดื่มประจำมันไม่ได้มีผลกับการนอน <chuckles>
ใช่แต่ อันนี้คุณผู้ฟังขออนุญาตวงเล็บน้องทีพี่เป็นคนดื่มกาแฟแต่พี่ก็นอนหลับ
อืม ค่ะ
นะคะอาจจะใช้ได้บางคนหรือใช้ได้ไม่ทุกคนนะคะแต่ว่าก็มีสัญญาณที่ต้องลดกาแฟอย่างด่วนๆก็คือปวดศีรษะนอนไม่หลับมีความวิตกกังวลมากขึ้น
อืม ทั้งๆที่ดื่มเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย
อืม คือสิ่งที่พี่แมวบอกมาเนี่ยดิฉันจะเป็นตอนที่ดิฉันไม่ดื่ม
ตรงข้ามกันนะคะ
<chuckles> ใช่
แล้วก็ปัสสาวะบ่อยกว่าเดิมหรือว่าไม่สามารถที่จะควบคุมการปัสสาวะได้เหมือนอั้นปัสสาวะไม่ได้นั่นเอง
อืม
หัวใจเต้นเร็วอันนี้นี่แน่นอนเลยค่ะว่าอาจจะดื่มกาแฟมากเกินไปกล้ามเนื้อสั่นอันนี้ก็ดื่มกาแฟมากเกินไปถ้าเกิดจะมีก็2อย่างนี้แหละค่ะที่อาจจะทำให้ สังเกตได้ง่ายมากกว่าเดิมนั่นก็คือหัวใจเต้นเร็วกับกล้ามเนื้อสั่นหรือว่าปัสสาวะบ่อยมากขึ้นนั่นเองนะคะก็เป็นสัญญาณง่ายๆที่เราจะต้องเอ๊ะและว่าเราดื่มกาแฟมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ทีนี้สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการผิดปกติอย่างที่บอกมาเนี่ยเมื่อดื่มกาแฟเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะคะก็คือร่างกายเนี่ยได้รับคาเฟอีนมากเกินไป ร่างกายมีปฏิกิริยาเร็วต่อคาเฟอีนมากกว่าคนอื่น
ค่ะ
นอนไม่หลับหรือนอนไม่เพียงพอเนี่ยแล้วอัดกาแฟเข้าไปเพื่อให้ตัวเองนี่ตื่นหรือมีความตื่นตัวมากขึ้นเนี่ยซึ่งอาจจะส่งผลว่าในคืนถัดไปทำให้นอนไม่หลับ
อืม อ๋อส่งผลระยะยาวต่อๆไปต่อๆไป
ส่งผลระยะยาว ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะทำให้ ก็คือนอนไม่หลับนอนไม่เพียงพอต้องวนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำให้ร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็เกิดอาการผิดปกติได้ ยาบางชนิดอาจทำปฏิกิริยากับคาเฟอีนนะคะซึ่งอาจจะทำให้ เกิดความดันโลหิตสูงหัวใจวายหรือว่าหลอดเลือดอุดตันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กินยาอาจจะมียาที่ประจำตัวอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดนะคะโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยถ้าเกิดว่า ดื่มกาแฟเข้าไปเยอะๆเนี่ยอาจจะไปเพิ่มฤทธิ์ของคาเฟอีนให้รุนแรงมากขึ้นนะคะทีนี้เราจะมาลดปริมาณกาแฟอย่างไรให้ได้ผลถ้าเกิดบางคนบอกว่าโอ๊ยตายแล้วไม่ได้แล้วฉันต้องเริ่มลดแล้วล่ะ
ค่ะ
ทำอย่างไรได้บ้างคะก็คือจำกัดปริมาณในการดื่มของตัวเองเนี่ยให้ลดลงค่ะก็คืออย่างเช่นเคยดื่ม3แก้วลดลงมาเหลือสัก2แก้วครึ่งค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะคะในปริมาณที่เหมาะสมซึ่งแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันบางคนอาจจะดื่มแค่1แก้ว2แก้วก็ว่ากันไปนะคะแต่บางคนนี่วันนึงประมาณ4แก้วอันนี้ก็ไม่ไหวนะคะคุณผู้ฟังก็ต้องลดปริมาณในการดื่มของตัวเองลงนะคะ
อืม
แล้วก็เช็คปริมาณคาเฟอีนในเครื่องดื่มชนิดต่างๆนะคะว่าเขามีคาเฟอีนอยู่ในเครื่องดื่มนั้นๆมากน้อยแค่ไหนบางคนก็ อย่างเช่นบางคนอาจจะเป็นกาแฟดำแต่ว่าหวานมากหวานน้อยหวานเยอะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปบางคนก็อาจจะได้ในปริมาณหวานน้อยอ่ะก็ดื่มได้อยู่แต่บางคนเนี่ย อาจจะหวานน้อยเหมือนกันแต่ว่าร่างกายไม่สามารถที่จะทนความเข้มข้นของคาเฟอีนได้อันนี้ก็ต้อง
อืม ค่ะ
ดูในสภาพของแต่ละบุคคลด้วยนะคะแล้วการลดคาเฟอีนคุณผู้ฟังคุณหมอบอกว่าต้องลดลงอย่างช้าๆนะคะจากที่เคยกินอาจจะสมมติวันละ4แก้วอาจจะเหลือ3แก้วครึ่ง3แก้ว2แก้วครึ่ง1แก้วหรืออะไรแบบนี้ก็คือให้ลดลงไปเรื่อยๆในปริมาณที่ไม่เกิดอาการผิดปกติจนเกินไปนะคะ เลือกดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟเคฟหรือกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนเดี๋ยวนี้เขาก็มี
มีค่ะ
มากมายหลากหลายให้เลือกนะคะบางคนก็เขาเรียกกาแฟดริปก็คือบางทีก็แบบซื้อกาแฟแล้วก็มาจัดการกันเองนะคะอาจจะ
อืม ค่ะ
ใส่บางคนอาจจะใส่
เขาดริปกาแฟเอง
บางคนก็อาจ
เอาแต่รสชาติของกาแฟ
กาแฟใช่ค่ะเป็นคั่วมากคั่วน้อยคั่วขมมากขมน้อยบางคนก็อาจจะมาใส่น้ำผึ้งแทนบางคนก็อาจจะใส่ไซรัปหรือว่าบางคนอาจจะมาใส่เป็นน้ำส้มก็แล้วแต่ความชื่นชอบ
อืม อืม ค่ะ ก็เลือกที่ชอบอืม
แต่ว่าตอนนี้มีเทรนด์ใหม่นั่นก็คือใส่น้ำมะพร้าว กำลังมาเทรนด์นี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องลดอย่างเหมาะสมด้วยแล้วก็ ข้อสุดท้ายค่ะก็คืออาจจะเปลี่ยนไปดื่มเครื่องดื่มแทนบ้างอย่างเช่นอาจจะไปเป็นชาแทนหรือว่าโก
ชามะนาว
โก้
ดิฉันใช้แทนได้เหมือนกันชามะนาว
เพราะฉะนั้น
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นการลดปริมาณของคาเฟอีนของแต่ละบุคคลได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตอาการนะอย่าดื่มมากจนเกินไปคุณผู้ฟังบางทีมันอาจจะส่งผลต่อ
อา ค่ะ
ร่างกายได้
ค่ะก็ไม่ควรเกินวันละ2แก้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะคะในทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ 4:30 น.ถึง 5:00 น.นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉัน
ค่ะ
Teeravadee Yingmee ค่ะ
ดิฉันณัฏฐ์นารีสุขดีค่ะ
ลาคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Healthy Club คลับของคนรักสุขภาพ สนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สถาบันการศึกษาชั้นนำที่ผลิตบัณฑิตการพยาบาลอย่างมืออาชีพ